Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์ทำช็อค บุกน็อกเปแอสเช ศูนย์หนึ่ง อาลิซงมงลง ฮีโร่เซฟจนปารีสต้องร้องขอชีวิต จบเกม uefachampionsleague รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกลิเวอร์พูลคำที่หลังดังกว่า ดับปารีสแซงแชกแมง ชิงความได้เปรียบก่อนกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ วันนี้เรามาเก็บตกประเด็นหลังเกมนี้กัน เป็นนัดที่จะว่าลิเวอร์พูลเล่นห่วยที่สุดในซีซั่นนี้ก็คงไม่มีใครเถียงเพราะตลอดทั้งเกมนั้นเปแอสเชคือทีมที่พับสนามลุยใส่เราจนโงหัวไม่ขึ้น ทำได้แค่เล่นเกมรับ แม้รูปเกมจะสู้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ช่วงหลังลิเวอร์พูลคืนฟอร์มคือการเสียประตูยาก นับตั้งแต่เกมเจอแมนซิตี้เป็นต้นมาจนถึงนัดนี้เราคลีนชีทมาแล้วสามนัดติด โอเคแหละว่าเครดิตหลักๆคงต้องยกให้อาริซงที่เซฟสะบัด เซฟจนเหนื่อย เซฟจนถุงมือต้องบอกว่าเก็บไว้ใช้วันอื่นบ้างพี่เอ้ย ผมไม่ไหวแนว จะยิงจะครอสยังไงแกเอาอยู่หมดพูดได้ว่าอาจจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดติดท็อปสามแมตช์ที่น่าประทับใจตั้งแต่แกย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไป แต่แน่นอนถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่วันนี้ช่วยกันเล่นช่วยกันรับเราก็คงไม่ได้ลุ้นถึงช่วงท้าย อย่างจังหวะที่ครึ่งแรกเจ้าบ้านได้ยิง สามสี่ ดาบ ติดทั้งบล็อกทั้งเซฟ ถือว่ายอมใจจริงๆที่ลงมาช่วยกันขวางไว้ได้จนรอดพ้นการเสียประตูแบบน่าเหลือเชื่อก่อนที่จะหมดเวลาอยู่แล้วลิเวอร์พูลที่ทั้งเกมไม่ได้ยิงให้ดอนนารุม่าเหนื่อยเลย จะมาได้หมัดน็อกเสยปลายคางเปแอสเชดับกลางอากาศ เอาลูกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ช็อกทั้งปาร์คเดอะแพง ต้องชมดาวินเลยที่เก็บบอลได้ ก่อนถวายพานให้ตัวโจ๊กเกอร์ที่ชะลอส่งลงมาอย่างเอเลียด เอี้ยวยิงฉลับเสียบมุมประตูเข้าไป วันนี้คือโดนบ่นแน่ล่ะที่เกมเป็นรอง แต่สิ่งที่บอสเรามักจะทำได้ดีเสมอ คือการหยิบสำรองถูกตัว ลงมาพลิกเกมได้ตลอดซึ่งก็รวมถึงเอนโดด้วยที่ลงมาปิดเกม การตัดเกมที่ดุดัน ถึงลูกถึงคน ความนิ่ง และสมาธิในการประกบตัว นี่คือสิ่งที่ทีมต้องการ และไม่มีใครคนอื่นในลิเวอร์พูลทำได้ สุดท้ายเราก็ได้ชัยชนะนัดนี้ไป สวนทางกับนักเตะปารีสที่ต้องเสียดายกับโอกาสที่มี เกมหน้าเราจะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ลุ้นบอลลีกต่อ เปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันและนี่คือคลิปหลังเกม เปแอสเช ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพิ่มใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ